ข้าวฟ่างซากุระ
ค่ะก็สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเล่นเกม subway กันนะคะ ทุกคนจุดประสงค์ของคลิปนี้นะคะก็คือตัวนี้เลยนี่นะคะ ตัวนี้ที่เราอยากได้นะคะ ก็จะเป็นตัวซอมบี้นี้เนาะก็จะประมาณหนึ่งแสนสองหมื่นบาท คือเราอยากได้มากเลยทุกคนนี่คือตอนนี้เรามีอยู่สามพันนะคะ คือแบบตอนนั้นใช่ไหมมีตังอยู่ประมาณกี่บาทไม่รู้นั่นแหละแล้วเราเผลอไปกดซื้อเจ้าตัวเนี้ยซื้อคือซื้ออยู่แล้วแล้วเผลอไปกดชุดเนี้ยทุกคน เออนั่นแหละ ก็เลยตังหายไปเยอะเลยนะคะ โอเค เราจะมาเล่นเกมนี้นะคะ เนาะก็จะเป็นคอนเทนต์อะไรประมาณนี้ เราจะเล่นให้ถึงหนึ่งแสนสองหมื่นนะคะ เพื่อจะซื้อตัวนั้นมา โอเค เริ่มเลยค่ะ เพื่อให้ได้อรรถรสนะคะ เราก็จะเปิดเสียงสักนิดนึง โอเค ได้ยินปะ เริ่มเริ่มค้างแล้ว เอ๊ะเพิ่งเล่นนะเนี่ยนั่นแหละ แล้วก็แบบคลิปนี้ก็แบบเมาเยอะนิดนึงนะ เพราะว่าเราต้องแบบต้องเล่นนานๆ อุ๊ย อ่า นี่ตัวนี้มันคืออะไรทุกคน ข้าวปั้นมันก็ไม่ใช่อ่ะ มันเหมือนเป็นข้าวญี่ปุ่นแล้วก็แบบห่อใบซากุระหรือเปล่า น่าจะใช่นะ นี่นะคะ อุ้ยทำไมมันมันบั๊กอะทำไมมันค้างจังเลย อะไรเนี่ย โอเค ได้อยู่ได้อยู่ ขาดอีกสามอันนะคะทุกคน คือนี่ถ้าเราเก็บอีก เอ่อไอเนี้ยข้าวปั้นอะไรเนี่ย อีกสามอันนะคะ แล้วก็จะได้สเก็ตบอร์ดมันเป็นขนนก คือมันแบบเท่มากเลยอะอยากได้มากเลยอะโอเค ก็จะมาทำในคลิปนี้ไว้นะคะทุกคน ละครสั้นนะจ๊ะ อ่า นี่ ตายแล้ว <laughs> ยังพูดไม่จบเลย ละครสั้นนะจ๊ะ อี พี สองยังไม่มาเลย ต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าไม่ค่อยว่างเท่าไหร่ แล้วก็แบบ อืม ต้องเรียนนะคะ ก็เลยเล่นเกมอันนี้ดีกว่า เพราะว่ามันง่ายกว่านะคะ ไม่ต้องตัดอะไรมากเนาะ คือมันมีอีกตัวหนึ่งเว้ยเนี่ย ตัวที่มันเป็นตัวละครในเนี้ยที่มันเป็นผู้ชายอ้วนๆอ่ะ ก็ใส่มงกุฎแล้วก็มีผ้าคลุมด้านหลังอ่ะ คือน่ารักมากอยากได้มากแปดหมื่น แต่ไม่เอาจ้า เอาแพงกว่านี้ เออ มันก็ต้องเอาของแพงๆหน่อยปะ จะเอาทั้งที ต้องเอาของดีนะจ๊ะ คืออันนี้ก็เท่นะทุกคนเนี่ย แอม ไอโร robot หรือเปล่า มันเขาเรียกว่า robot หรือเปล่าเนี่ยตัวละครตัวเนี้ย แล้วก็เราก็ไปซื้อชุดนี้นะคะเนี่ยชุดสีฟ้าเนี่ย มันเป็นแบบมันเป็นเหมือนตัวละครอีก character หนึ่งเลยนะคะ แค่เปลี่ยนสีเฉยๆอะนั่นแหละ สิบห้าอะไรนะ สิบห้า สิบห้ากุญแจหรือเปล่า ใช่ไหม น่าจะใช่ นั่นแหละ ชุดเนี่ย ชุดของตัวละครนะคะ ส่วนมากก็จะประมาณ สิบห้า เพชร ยี่สิบห้า เพชรเนาะ มันก็ไม่ได้แพงมากนะคะ แต่คือแบบ คือเรามีเพชรเยอะเดี๋ยวนี้ก็คือแบบไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่เนาะ เพชรมันก็เลยจะแบบเหลือเยอะ เอ้ย ไม่ใช่เพชร เพชรที่ไหนจ๊ะ กุญแจจ้ะ มันคือกุญแจ เออ นั่นแหละกุญแจเยอะ ไม่ค่อยได้ใช้ไง ก็เลยแบบ เออ ซื้อๆมาก่อน ตอนนี้เหลืออยู่หกกุญแจนะจ๊ะ คือสำหรับเรานะคะ ประมาณ อุ๊ย ไม่ได้อ่ะ โห เสียดายจัด นี่ แล้วก็ เห็นปะทุกคน นี่เมื่อกี้ไอ้ข้าวปั้น ขออนุญาตเรียกว่าข้าวปั้นนะคะ เพราะไม่รู้จริงๆว่ามันคืออะไรเนาะ เออ เพราะมันก็สามเหลี่ยม มันก็ทรงเหมือนข้าวปั้นนั่นแหละ คือทริคนะคะที่จะเล่นเกมนี้ให้ได้นานๆนะคะ เราก็พยายามคิดว่าแบบ เออ อย่าคิดเรื่องอะไร อย่าคิดเรื่องอะไร คิดอยู่อย่างนี้นานๆ นั่นแหละ ถ้าเราคิดมากนะคะ มันก็จะตายเร็ว เกมบั๊กปะเนี่ย อุ๊ย เจอกุญแจ คือเกมนี้แบบนานๆทีกว่าจะเจอกุญแจอะ ทุกคนคิดดูดิ ขี้โกงอะ ว้าว อุ๊ย เกือบตาย โอ้ my gosh อุ๊ย เร็วมากแม่ เฮ้ย ทุกคน เราเหลือข้าวปั้นอีกอันเดียว เราก็จะได้สเก็ตบอร์ดแล้วอ่ะ อุ๊ย ตื่นเต้น อยากได้มาก เอาสี่ร้อยหรอ เมื่อกี้ยังร้อยเก้าสิบอยู่เลย โห ไม่ เร็วมาก เริ่มเร็วแล้วเนี่ย เริ่มเร็วแล้ว ดูดเงินมาจ้า อ้าว ทำไมมันค้างๆอ่ะ เออ เกมไม่ให้ความร่วมมือ แหละ ความร่วมมือ เออ ลิ้นพันอีกแล้ว อ่า <laughs> เจอแล้วจ้า ไม่ตาย อ้าว เฮ้ย อะไรอีอ่ะ ขอไปค่ะ <laughs> คำหยาบแบบ อือหือ อืม นั่นแหละ เฮ้ย ทุกคนได้แล้ว ได้แล้ว นี่ สเก็ตบอร์ด โอ้ my god อุ้ย ตื่นเต้น ใช่ไหม น่าจะใช่ เดี๋ยว ขอลองดูก่อนนะ แป๊บนึง นี่ไง หุย โคตรเท่เลยอะ ต้องมาแล้วปะ เออ เล่นต่อไปเรื่อยๆยาวๆ เอ้า ห้านาทีแล้วเหรอเนี่ย แป๊บเดียวเอง เวลาผ่านไปไวมากนะจ๊ะ เล่นได้แค่สองตาห้านาที โอ้ my god นั่นนะคะทุกคน แล้วก็ โอเคมาเล่นต่อเลยเนาะ อ่านี่เจออีกแล้ว ใครรู้คือเอียง ไม่รู้จริงๆอะ พูดเรื่องอะไรดีฮะ อ่ะ มา เข้าเรื่องเกมซากุระนิดนึง นอกเรื่อง นอกเรื่อง ถ้าใครนะคะมีบ้านที่แบบสร้างขึ้นมานะคะ ก็สามารถให้ ไอ ดี เรามาได้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูค่ะว่ามันสวยแค่ไหน แล้วก็เราก็จะกด กดไลค์ให้ด้วยนะคะ กดเยี่ยมให้อะไรแบบนี้เนาะ เออ นั่นแหละ ช่วยโปรโมทว่างั้น โปรโมท โปรโมทที่แบบไม่มีใครดูช่องฉัน เออ ก็อยากทำค่ะ มีความสุขมากเลยค่ะ มีช่องเป็นของตัวเองนี่คือดีแล้วนะ ภูมิใจมากเลยแหละ โอ้โห เล่นสองตามไม่เจอเจ็ตแพ็กเลยอะ มาเจอรอบสาม วิ่ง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 แบบพี่ตูน <laughs> ต่อจ้า ทุกคนเล่นเกมนี้มากสุดได้เท่าไหร่อะ เล่นได้เรามากสุดได้แค่สองพันนะจ๊ะ แค่สองพัน ไม่เคยเกินจากนั้นเลย สองพันกว่า ไม่ ไม่เกิน ไม่เกินสามร้อย ประมาณสองพันร้อยนิดๆเนาะ คืออยากจะได้สักแสนหนึ่งอะ ห้าพันก็ยังดีไม่เคยได้เลยจ้ะ คือคน คนนั้นนะคะ มันมีคนหนึ่งเว้ย ใน ติ๊กต็อก อะ ที่แบบเล่นน่ะ คือแบบเขาอะบอกว่าเขาเล่นได้ร้อยยี่สิบล้านใช่ไหม คือตอนแรกในใจก็คิดว่าแบบ ฮะ ได้เงินเหรอ ร้อยห้า ร้อยยี่สิบล้านที่ไหนได้ วิ่งได้ร้อยยี่สิบ เออ แต่มันก็เยอะนะ ไม่ ยังไม่เคยเห็นใครทำได้นะคะ นั่นแหละ ร้อยยี่สิบล้านวิ่งแบบ นั่นแหละ โอ้ my god เจอกุญแจแล้วนะคะ เจอคีย์ค่ะ เออ อะไรเนี่ย คลิปแปดนาทีแล้ว โอ้ my god เออ ทุกคนคือเราเกลียดด่านนี้มากเลย โคตรเกลียดเลย ด่านที่มีรถไฟแบบนี้ไม่ชอบเลยอะ นั่นแหละ อุ้ย อ่า อ่ะดูสเก็ตบอร์ดใหม่จ้า แป๊บแป๊บ <laughs> กดไม่ได้รัวๆ อ้าย ตาย อ่ะ กุญแจต้องมาแล้ว นี่ เฮ้ย โคตรเท่เลยสเก็ตบอร์ดแบบเนี้ย ไม่เคยคิดจะซื้อสเก็ตบอร์ดเลยนะเนี่ย แต่คือแบบพอเห็นเนี่ยคือแบบ มันมีสเก็ตบอร์ดอันนึงเว้ยที่มันเป็นอันนั้นน่ะกลมๆแล้วมันหายตัวได้ คืออยากได้เหมือนกัน แต่คือแบบ ฮะ แล้วมันจะหายตัวยังไงที่มันเป็นกลมๆอ่ะ เออ นั่นแหละ เดี๋ยวรอบต่อไปนะคะ เราก็จะเปลี่ยนตัวแล้วนะ เบื่อแล้วตัวนี้ คือคือตอนแรกใช่ไหมเราเคยโหลดมาเล่น แล้วก็เราอะ แบบได้ตัวละครเยอะมากเลยนะ เกือบทุกตัวแล้วอะ แต่คือแบบ นั่นแหละ เผลอไปลบเกมนี้ก็คือหายไปหมดเลยแล้วคือต้องเล่นใหม่แล้วตัวละครก็แบบมีไม่กี่ตัวแล้วนะตอนนี้ ใช้กุญแจอีกแหละ หุยฉันเหลือห้ากุญแจแล้วอะทำไงดี โอ้นี่ก็เร็วจัด เก็บปัดต้องมาแล้วปะเฮ้ยทุกคนแปดร้อยแล้วจ้ะ ใช้สกูตเตอร์ไปสองอันไหม เอ้ยสามหรือเปล่า แล้วก็ใช้กุญแจไปสามนะจ๊ะ สเก็ตบอร์ดเท่าไหร่อันละสามร้อยค่ะ แล้วก็ต้องได้เก้าร้อยขึ้นมาเนาะ <laughs> เนี่ยเราเล่นอย่างเงี้ย คือเป็นอย่างเงี้ย คือเราถ้าเราใช้สกูตเตอร์ไปเท่าไหร่ใช่ปะ ตกลงสกูตเตอร์หรือสเก็ตบอร์ด ไม่รู้ค่ะ พูดไปงั้นแหละจำไม่ค่อยได้แล้ว สมองฟั่นเฟือน คือถ้าเราใช้สกูตเตอร์ไปเท่าไหร่นะคะ เราก็จะเก็บมาเท่านั้น สมมุติเราใช้ไปสามนะคะ เราก็จะให้ได้เก้าร้อย แบบเหมือนทดแทนอะไรอย่างเงี้ย ทดแทนที่เราใช้ไปอะไรอย่างนี้ ใครเล่นแบบนี้บ้าง ไม่มีหรอกเนาะ <laughs> อืมต่อจ้าพันแล้วโอ้ย ดีใจนะเนี่ยได้พันหนึ่ง โคตรดีใจเลยอะ คืองงเว้ยตอนนั้นแบบ เล่นใช้ใช้สเก็ตใช้สเก็ตบอร์ดไปสิบกว่าอันอะ ได้พันกว่า แล้วคือตอนนั้นไม่ใช้อะ ไม่ใช้สเก็ตบอร์ดเลยนะ ได้สองพัน อะไรอะ oh my god ฉันเสียสเก็ตบอร์ดไป เป็นสิบอัน โอ้ลืมอะ ลืมเก็บอันเมื่อกี้ โหอ้ายตาย ไม่ใช้แล้วเดี๋ยวหมด เดี๋ยวกุญแจหมด อ่าได้มาเงินมาพันห้าโหไม่ให้สักหมื่นนะ อ่านะคะ ก็ได้กลับมาสามพัน ใช่ปะ คือตอนแรกมันมีอยู่สามพันเอ็กสักตาไหม สิบเอ็ดนาทีแล้วอะทุกคน เออ อีกสักรอบหนึ่ง คลิปนานๆหน่อย มีแต่คลิปสั้นๆ ต่อเลย คือ เรามีสองช่องนะคะ ก็จะเป็นช่องเกี่ยวกับเกม แล้วก็ช่องแบบ หลายๆอย่างอะ แบบรวมๆอะที่ที่ไม่มีเกมอะ นั่นแหละ เป็นแบบ แบบพวกรีวิวอะไรประมาณนี้นะคะ ไม่ก็แบบ เป็นบล็อกอะไรประมาณนี้นั่นแหละ แต่ว่าน่ายังไม่มีใครรู้นะคะ ว่าไหนคือช่องเราอีกช่องหนึ่ง เออ นั่นแหละ เดี๋ยวค่อยโปรโมทช่องตัวเอง ช่องช่องใหม่นะคะ มันเป็นช่องใหม่ ยังไม่บอกชื่อหรอก โอ้สเก็ตบอร์ดกากโอ้โห คือแบบไม่ค่อยได้เก็บอันนี้เลยอะข้าวปั้นอะเวลาเวลาแบบเออแบบเล่นได้นานๆใช่ไหมแล้วมันก็จะไวแล้วมันก็จะแบบลืมอะอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเก็บไม่ทันอะไม่รู้ทำไมอะ เออ เออพูดคนนี้แต่เออเออเออคิดคำอื่นไม่ออกแล้ว ดูกันเป็นเพลินๆๆนะคะทุกคน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะยังไม่จบจ้ะพูดพูดไปก่อน ลองไปโหลดมาเล่นกันได้นะจ๊ะเราเชื่อว่าทุกคนต้องมีแหละเกมเนี้ยมันเป็นเกมแบบในตำนานอะ นี่ เออ คือเมื่อก่อนอะไม่รู้ใช่ป่ะว่าอันเนี้ยไอ้รองเท้าเนี่ยมันคืออะไรแล้วไปเก็บคือแบบตายทุกทีเลยอะ นั่นแหละก็เลยแบบมาเกลียดมันแล้วก็หลังๆนี่เริ่มมาใช้มันแล้ว โหเกือบตายเมื่อกี้โอ้ my god โอ้ my god เออตานี้ตาสุดท้ายแล้วทุกคนคลิปนานเกินไปแล้ว ไม่เคยมีคลิปไหนเกินสิบนาที <laughs> คลิปแรกปะเนี่ยใช่ปะไม่รู้เหมือนกันจำไม่ได้แล้ว สามร้อยสี่ร้อยแล้วจ้า อ่าที่ดูดเงินทุกคนเรียกว่าอะไรอะเราเรียกว่าที่ดูดเงินอะ เนี่ยไอ้ไอเนี้ยที่มันคล้ายๆเกือกม้าเนี่ย มันคืออะไรอะ เอ้ยเก็บไหมนะอยู่ตรงข้าง โอ้ โชค โชคร้ายมากๆโอเค ประมาณนี้นะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ อี พี สองต้องมาแล้วจ้า อ่ะตอนนี้ได้เจ็ดพันเออเจ็ดพัน